อืมอะไรลูกพี่ฮันนะพี่ฮันนะคะ พี่ฮันครับ อิ่มแล้วครับ หนูอิ่มแล้วครับ อืมหนูชอบให้เกา หนูชอบให้ยายเกาให้เหรอลูกหืม หนูชอบให้ยายเกาให้ หืม จะเข้าแต่กรง จะเข้าไปนอนแล้วเหรอลูกหืม เข้าไปนอนแล้วเหรอ น้องยังเล่นอยู่บนที่นอนนะ น้องยังเล่นอยู่บนที่นอนอยู่เลยลูก พี่ฮันจะนอนแล้วเหรอ เอาพี่ฮันจะนอนแล้วเหรอ น้องยังเล่นอยู่เลย จัมโบ้ยังเล่นอยู่เลยลูก กัดพนวมใหญ่แล้วนั่นไอ้จัมโบ้กัดพนวมใหญ่แล้วลูกไปเล่นกับน้องไหมลูกไปไหม พี่ฮันไปเล่นกับน้องไหม ไปไหมลูก ไปไหม